รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การเกิดไปเป็นมนุษย์เกิดได้ยากและเมื่อเกิดแล้วล้วนมีผู้ที่ให้ก่อเกิดแก่เราไม่ใช่เราเกิดเอง เจริญสุข เจริญธรรม ขอนอบน้อม พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขอถวายความเคารพ พระสงฆ์เถรานุเถระ เจริญสุขสวัสดิ์พิพัฒนมิ่งมงคล สาธุชน ญาติธรรมทั้งหลาย เช้าตรู่วันนี้ ได้ตื่น ได้เบิกบาน ได้มาร่วมรู้ คิด ว่าชีวิต เป็นชีวิตอันสมค่า อันยิ่งใหญ่เหมือนได้รับ ประทานมาจาก ธรรมชาติแล้ว ความสำคัญของชีวิต เป็นความสำคัญยิ่ง เพราะชีวิตที่เกิดมีได้ ล้วน มีความเกาะเกี่ยวมีการเชื่อมโยง น้อมนำสำนึกตนเถิด ว่าบัดนี้เราได้กำเนิดเกิดมา จึงต้องสำนึก อุทิศ บูชาว่าผู้ก่อเกิดผู้ให้กำเนิดนั้น ชื่อว่าผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ วันนี้ได้ สื่อ ย้อนสะท้อนกันดู ว่าพวกเรานั้น ได้เทิดทูนได้บูชา ได้ให้ความสำคัญ ได้สักการะหรือกระทำการอันใดๆเป็นการเทิดศีรษะ อันเป็นของสูง ไว้เหนือหัวคือศีรษะของเรานั้น เป็นสิ่งที่สูง เป็นอวัยวะเบื้องบน ที่จะรองรับ ความรู้ และกระทำลงไป คือคิด อย่างถูกถ้วนและทำนั่นคือบูชาผู้ที่ให้สรรพวิชาความรู้ ผู้ก่อเกิดผู้ให้กำเนิดชีวิต ได้ย้อนมองถึงความสำคัญของชีวิตนี้ว่า เราได้ชีวิตมา เพราะ ท่าน ผู้ให้เลือดเนื้อเชื้อไข ในความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นได้ยาก และความเป็นมาของมนุษย์นี้ มีสายใยสายโยง อันเป็นสายธรรม ที่ทำให้ปั้นแต่งให้เป็นมนุษย์อย่างสมเหตุสมผล ไม่ใช่โดยบังเอิญ ด้วยการกระทำอันเป็นศีล เป็นความปกติต่อเนื่องมา ในภพภูมิแห่งความเป็นผู้มีสติมีปัญญา อันได้ชื่อว่ามนุษย์ ผู้มีจิตอันสูงผู้มีเหตุมีผล นะเป็นเวไนยสัตว์ที่ประเสริฐ กว่าบรรดาสรรพสัตว์เบื้องต่ำนั่นคือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย ใดๆแล้วมาสู่ความเป็นมนุษย์ นั้นพวกเราทั้งหลายจงได้ผุด จากความไม่รู้ให้รู้ และตื่นตนอยู่เสมอ ว่าเราเป็นผู้ เป็นมนุษย์ และการได้เป็นมนุษย์นี่ ได้ขยาย ภูมิรู้อันเป็นปัญญา คิดอย่างเข้าใจคิดอย่างถูกถ้วน ว่าการเกิดไปเป็นมนุษย์เกิดได้ยาก และเมื่อเกิดแล้วด้วยสมประกอบแห่งเหตุแห่งผลอันถูกถ้วน ล้วนมี ผู้ที่ ให้ก่อเกิดแก่เราไม่ใช่เราเกิดเอง จิตวิญญาณอันก่อเกิดดีแล้วด้วยการปฏิสนธิ ในท้องครรภ์แห่งมารดา ในบิดรผู้เชื่อมโยง ประสาน กับผู้เป็น มารดรบิดรมารดาของเราจึงเป็นผู้ที่สำคัญ ชีวิตจึงมีความสำคัญเชื่อมโยงกับบิดรมารดา ท่านได้ให้ก่อเกิดมาเป็นชีวิต โดยอาศัย มารดาผู้อุ้มท้องอยู่ในโอทรตลอดระยะเวลา จนกระทั่งได้คลอดออกมา นี่ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ นับตั้งแต่ได้การก่อเกิดบัดนั้น ความเป็นมนุษย์เมื่อออกจากอุทร คลอดแล้วก็ต้องสั่งสม ความรู้ความเข้าใจ เจริญรู้ด้วยการศึกษารู้ตามวัย โดยมี บิดรมารดาคอยเกื้อกูลอุปถาก อุปถัมภ์ ค้ำจุน ดูแลพิทักษ์รักษา ให้ข้าวให้น้ำ โดยเฉพาะให้ความรู้ความคิดให้ปัญญา ท่านทำตนให้เป็นตัวอย่าง เป็นบูรพาทิศ ที่ลูก ได้สั่งสมภูมิรู้ และก็ สืบต่อเป็นเงา ชาติภูมิ ที่เป็นเนื้อใน เพราะเลือดเนื้อเชื้อไข ของลูกนั้น ล้วนมาจากบิดรมารดา นั้นเราต้อง เทิดทูนรัก ตนเองว่าตนเองนั้นมีเลือดเนื้อเชื้อไขมีชีวิต เพราะทั้งสองนี้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ และเมื่อเจริญวัยตามลำดับเราก็เติบโตอย่างรู้ทัน เป็นคนผู้ รู้ทันก็คือรู้ว่าท่านเป็นทิศเบื้องหน้า ท่านเป็นครูคนแรก ผู้ให้สรรพวิชา ป้องปรามสิ่งที่ ไม่ดี อันเป็นโทษอันเป็นภัยท่านได้ห้าม ท่านได้ปรามอย่านะโลก อันนั้นมีภัยอันนี้มีโทษ ชี้โทษเป็นสิ่งที่พึง หลีกเว้นพึงระวัง ภัยโทษเป็นสิ่งที่ต้องตัดขจัดออกไป นั้นอย่าเอามาไว้ในชีวิตหากมีในชีวิต ที่ เชื่อมโยงมาแต่อดีต ด้วยความอยากที่เกินเลยด้วยความ ไม่อยาก ได้ไม่อยากมีจนสะสมมาเป็นก้อน และมาเป็นความโกรธความอาฆาตความพยาบาท ขจัดสิ่งภัยโทษสิ่งเหล่านั้น กำจัดออกไป อันนี้คือการศึกษาเรียนรู้ ท่านได้ชี้ทิศบอกทางให้รู้อย่างถูกทิศ ท่านจึงเป็นเหมือนบัณฑิต นอกจากเป็นบุรพาจารย์แล้วเป็นบัณฑิต ชั่วชีวิตของเรา คุณพ่อคุณแม่ เป็นทิศ <coughs> ที่เปิดหูเปิดตาให้กับเราตั้งแต่แรกและจนกระทั่งนาทีสุดท้าย คือท่านไม่รู้จักจบ เป็นบรมครูของโลกตั้งแต่ต้น จนท่าน ม้วยท่านจบชีวิตลงก็ว่าได้หากว่าเรา ยังอยู่ และท่านได้จากไปก่อนเวลา คือตามวัยนั่นแหละ ท่านขณะที่เราได้สืบต่อเป็นลูกก็ต้องเป็นลูกที่รู้ เข้าใจในเหตุในปัจจัยอันถูกถ้วน ว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ท่านเป็น ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทสัพพะ ชีวิตทั้งมวล คือทั้งทรัพย์สินภายนอก และทรัพย์สินภายในคือจิตใจ ทั้งสองนี้ท่านให้ ทั้งกาย อันเป็นสัพพะกำลังเลือดเนื้อเชื้อไขและ จิตคือจิตใจที่เป็นคุณธรรม ทิศของท่านหวังปองสิ่งที่ดีอย่างประเสริฐ โดยที่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า คุณูปการทั้งหลายบรรดาที่จะยกย่อง ที่จะ ปั้นแต่งออกมาเป็นภาษาได้ถี่ถ้วนได้ล้วนได้จบลง เราทั้งหลายต้องเห็นความเป็นจริงข้อนี้ เราได้ไปเรียนรู้จากผู้อื่นอันเป็นทิศรอบข้าง โดยเฉพาะครูเมื่อคราวไปโรงเรียนสถานศึกษา คุณครูอาจารย์ก็ทำหน้าที่แทนเหมือนบิดรมารดาท่านที่สอง เพื่อน ผู้อยู่รอบข้าง ในวัยเดียวกันเป็นกัลยาณมิตร ที่เรา ได้เลือก ได้สรรได้เลือกแล้ว ว่าเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรมีอุปการะ ร่วมสุขร่วมทุกข์ มีเกื้อกูลต่อกัน โดยสิ่งที่ไม่ควรจะรับมาเป็นมิตร ที่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบต่อเราเองเราต้องหลีกเว้น นั่นคือ มิตรปฏิรูปไม่ใช่เป็นมิตรแท้ชื่อว่าคนเทียมมิตร หาสาระหาประโยชน์ไม่ได้ อันเป็น สิ่งที่ไม่ใช่มงคลคือคนพาลเราควรปลีกเว้น เราควร คบคนที่เป็นบัณฑิตชนกัน ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นทิศทางที่ดีอย่างนี้ พื้นแผ่นดินไทยของเรา มี สถาบันหลักอันสำคัญยิ่ง ที่เรา เชิดชูยกย่องและสถิตไว้ณใจอย่าง ตรึงแน่น ไม่เป็นคนที่คลอนแคลนด้วยหลักคิดประการนี้ สัมมาทิฏฐิที่เราคิดชอบแล้วต้องมี3สถาบันหลัก คือชาติ ชาติก็คือความเป็นคนไทยความเป็นไทย นะต่อยอดกันมาแต่ครั้งโบราณกาลยุคที่เราเป็นประวัติศาสตร์ คือยุคสุโขทัยลดหลั่นลงมาตามลำดับจนกระทั่งยุคปัจจุบันรัตนโกสินทร์ อันเป็นมรดก ทางเชื้อชาติชาติภูมิที่เราควรแก่การ เทิดทูน และชาติไทยเหล่านี้แหละ ที่พวกเราได้อยู่ ได้เป็นได้มี และได้รับการยกย่องว่าเป็นชาติ ไม่กี่ชาติที่มีความคำว่าไทย คือไม่เป็นเมืองขึ้นแก่ใครๆเป็นเอกราช ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เป็นจริงสิ่งที่เราได้ มีชาติภูมิอยู่ในพื้นแผ่นดินไทย ประการที่สองให้พวกเราได้เห็นธง ชีวิต ว่าสถาบันคู่กับ ชีวิตของเราคือสถาบันกษัตริย์ สถาบันกษัตริย์ เป็น องค์ ที่เชื่อมโยงให้พวกเรานั้นได้สำนึกได้สำเนียก ท่านเป็นธง ที่สองที่ทำให้ประชาไทยหรือคนไทย มีความเป็นปึกแผ่น มีความ เป็นผู้มี อาณาหรือมีเขตมีเดชอยู่ในตัว ว่าผืนแผ่นดินนี้ ปกครองโดยพ่อเมืองเราเรียกว่าพ่อเมืองบ้างเราเรียกว่า พ่อพระ เหมือนว่าผืนแผ่นดินที่สงบนี่ ท่านยกบุคคลที่อยู่ใน ผืนแผ่นดินนั้นยกให้เป็นเหมือนพ่อพระ คือคนที่เป็นอุดมคติ พ่อเมืองของเราอันเป็น ประเทศที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ ปวงพวกเรา อยู่ภายใต้ร่ม โพธิสมภาร อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงปกปักรักษา ซึ่งพระองค์ก็ทรงปกครอง อย่างใกล้ชิดเป็นเหมือนพ่อปกครองลูกในสมัยต้นๆมีทุกข์มีร้อนประชากรมี อะไรจะเดือดร้อนก็ มาลั่นระฆังให้เสียงสัญญาณพบปะพระองค์ก็ ออกมา วินิจฉัยมาเสวนาหาข้อยุติเป็นเหมือนพ่อกับลูก ในสมัยต้นๆการต่อมาการปกครองที่มีประชากรมากขึ้นมากขึ้น เป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชบ้าง เป็นระบบพระมหากษัตริย์ทรงปกครอง อยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญดังในปัจจุบัน รัตนโกสินทร์นั้น มีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อต่อเนื่อง แต่ครั้ง มีกรุงรัตนโกสินทร์ 2435 2335 เป็นต้นมา บัดนี้รัตนโกสินทร์200 กว่าปีเศษ มีพระมหากษัตริย์ ถึงปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พวกเราทั้งหลายได้รับ ไออุ่นของ พระองค์ที่ทรงปกปักอาณาประชาราษฎร์ ทั้งในส่วนของ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ไม่ว่า ในส่วนของพระสงฆ์สามเณรที่อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัส ในศาสนาอื่น พระองค์เป็นศาสนูปถัมภก ของพระพุทธศาสนา พระองค์ ทรง อุปถากอุปถัมภ์ พระศาสนาให้เป็นไปได้อย่างเหมาะควรกัน โดยเฉพาะ พระองค์ กษัตริย์ในปัจจุบันที่ทรง ตามต่อยอด สมเด็จ พระบิดรคือสมเด็จพ่อ พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร พระองค์นั้น ผู้เป็นมหาราช พระองค์นั้น ซึ่งทรง ปกปักอาณาประชาราษฎร์ตลอดพระชนมายุของพระองค์ นานาประการที่ทรงเสียสละ อันยิ่งที่พวกเราทั้งหลายได้ประสบตรง แต่แม้พระองค์ได้เสด็จสวรรคต ไปแล้ว ก็จริงแต่พระองค์นั้นอยู่ณ สถิตณหทัย ของพวกเราพระสงฆ์นิกรทุกๆคน ทรงเสียสละพระองค์ เป็นเหมือนแผ่นดินของพระองค์จริงๆคือภูมิพโลเป็นเหมือนพระองค์ผู้เป็น อภิบาลแผ่นดินให้เกิดความร่มเย็นตลอด พระชนของพระองค์มีเพื่อเกื้อกูล คือพระพรที่ทรงประทานไว้กับ พระสงฆ์นิกรชาวไทยแม้พระองค์กษัตริย์องค์ปัจจุบัน พระองค์ทรงต่อยอด สานต่อในการปกครองอาณาประชาราษฎร์ ได้ทรงเสด็จนิวัต ไปเยี่ยม ใน ภูมิประเทศ ทิศเหนือทิศใต้ทักษิณทิศเหนือ ภูพิงราชนิเวศก็เป็นที่ เสด็จ นิวัตเสด็จ ประพาสเยี่ยมไปต่อประชาอาณาประชาราษฎร์ต่อไปต่อถึงภูมิอีสาน นะมีพระราชวังที่ ครั้ง ล้นเกล้ารัชกาลที่9ได้ทรง ทำเป็นประจักษ์และทรงสืบต่อยอดกัน ขอพวกเราทั้งหลายได้สำเนียกสำนึกในความสำคัญประการนี้ ในโอกาสที่จะถึงวันพ่อ แห่งชาติ ในวันอันใกล้นี้ นะเป็นวัน คล้ายวันพระราชสมภพ และเป็นวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 เราต่างน้อมพร้อมเพรียงกัน เทิดทูนบูชาพระองค์ ด้วยการตั้งสติมั่น ในการปฏิบัติ เทิดทูนคุณบูชาพระองค์ ด้วยการพร้อมเพรียงกัน สวดพระพุทธมนต์ เจริญ จิตภาวนา อันเป็นการตั้งสัมมาทิฏฐิให้แก่ตน และ แผ่พระกุศลอุทิศถวาย เทิดทูนบูชาพระองค์แม้พระองค์ได้เสด็จ สวรรคตเสด็จไปดีแล้วก็ตาม แต่พระองค์ก็เป็นภูมิแผ่นดินของปัจจุบันที่ทำให้พวกเรามีพวกเราเป็น เย็นอยู่ สุขกัน นี่คือการที่พวกเราได้มีสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกสถาบันหนึ่งที่คู่กันเป็นเหมือนใจก็คือสถาบันพระศาสนา ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ จริงๆจะเอาศาสนาเป็นองค์ที่สองก็สุดแท้ ในการเรียงลำดับ เพราะศาสนาเป็นเหมือนใจของสังคม ใจก็คือจิตใจจะต้องสัมมาทิฏฐิ คิดชอบคิดเหมาะคิดควรคิดตรง ตรงต่อความเชื่อมโยงไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ตรงในที่นี้คือเกื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอื่นและเอาตนนั่นแหละ เป็นฐานต่อบุคคลอื่น ไม่ เอาตนเอง จนเอาเปรียบผู้อื่นก็คือเอาตนเองจนเกินไปจนเป็นอัตตา แต่เราได้สละตน ให้เป็นประโยชน์นานาจิตอาสาทำประโยชน์กว้าง นี่แหละจะเป็นประโยชน์กว้าง เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ามีตัวตน ตัวตนที่พ่อแม่ให้กำเนิดเกิดมาเป็นเรือนร่างร่างกาย และจิตใจของเราที่ได้ ศึกษาเรียนรู้และเป็นจิตอันเป็นสัมมาทิฏฐิก็ขยายเบ่งบาน ไปสู่มรรคาปฏิปทาทำกาย ให้เป็นกายประโยชน์ ทำวาจาให้เป็นวาจาที่มีประโยชน์ก็คือตั้งอยู่ในศีลอยู่ในธรรม มีคลองแห่งจักษุที่เดินไปโดยธรรมประการนี้แหละ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ รู้จักบุญคุณกตัญญู การรู้บุคคล ผู้ควรแก่กตัญญูบุคคลที่ควรกตัญญูอย่างยิ่งก็คือพ่อ ในฐานะวันพ่อ แห่งชาติที่จะเกิดขึ้น ในโอกาสนี้ได้รำลึกน้อมกันว่า พ่อผู้เป็นทิฏฐานุคติ อันสถิตมั่นของเราก็ยังเจริญกิริยาให้เป็นไปโดยทั่วกัน สำนึกกตัญญูในคุณพ่อได้กระทำดีเป็นปัจจุบัน ต่าง ได้สำนึกและ กระทำด้วยกิริยา อันสโมทานสำรวม อันเป็นการพร้อมเพรียงกันกายสามัคคีด้วยจิตนี้ก็จะยังประโยชน์สุขให้เป็นไปแก่ประสบนิกรชาวไทยในปัจจุบันทั้งแก่ตนและคนรอบข้าง โดยเฉพาะถ้าเป็นสงฆ์เป็นพระ จงเป็นผู้นำจิตใจ เอาศาสตร์นี้ประทานไปสู่ ความเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบานโดยทั่วพ้องปฏิพีให้มีคุณูปการด้วยความ สำนึกดีกระทำดีให้เป็นปัจจุบันก็จะยังความเจริญสุขวัฒนาสถาพรทุกคนทุกท่านกันขออนุโมทนาขอเจริญพรเจริญธรรม
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่เคยหยุดนิ่ง เทิดทูนพุทธธรรมความจริง มิ่งขวัญคือธรรมในใจตน
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่มีกินมื้อเย็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะ พระสมเด็จพระสังฆราช ที่มอบทุนมอบ ของให้ปัจจัยในวันนี้รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เราคนไทยนะคะก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็ให้มาร่วมบริจาคนะคะ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ด้วยความปิติและความอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่เราท่านทั้งหลาย เมื่อเห็นวิกฤตแล้ว ไม่ปล่อยวิกฤตนั้นให้เลยไปเปล่า โดยการเป็นแรงใจแรงกำลัง ที่พวกเราจะได้สร้างบารมีกัน
ศาสนาสู่สากล
ได้เวลามหามกุฏยุคพัฒนา สถาบันอุดมศึกษาของไทยทุกคน
พ่อเมืองของเราอันเป็น ประเทศที่ปกครองโดยพระมหากษัตริย์ ปวงพวกเรา อยู่ภายใต้ร่ม โพธิสมภาร อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงปกปักรักษา ซึ่งพระองค์ก็ทรงปกครอง